อ่ะท่านผู้ชมครับคืออย่างที่บอกแหละครับว่าหลังจากนี้จะต้องดูอะไรกันบ้างจะต้องทำอย่างไรนะครับกับพื้นที่ที่อยู่อาศัยคืนนี้จะนอนหลับสบายหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกับอดีตนายกสมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเลขามูลนิธินายช่างไทยใจอาสาคุณวสวัตติ์ กฤษศิริธีรภาคนะครับ คุณวสวัตติ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ ครับคุณวสวัตติ์ตอนนี้หลายคน อาจจะคือแผ่นดินไหวเนี่ยมันหยุดไปแล้วมันจะมี after shock ตามมาแต่หลายคนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะเข้าไปอยู่ในบ้านเราจะเข้าไปในตึกในอาคารเราได้ไหมมันจะมีความเสี่ยงหรือเปล่าแล้ว after shock เนี่ยมันจะส่งผลทำให้อาคารเนี่ยมันมันทรุดมันถล่มได้ไหม
อืมครับก็จริงๆแล้วก็น่าเป็นห่วงครับคุณอ่าก็สมาคมเองสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารเองแล้วก็มูลนิธินายช่างไทยแล้วก็สมาคมวิศวกรโครงสร้างไทยก็ได้ทำ checklist แนวทางการตรวจสอบ ทางกรมโยธาเองก็ทำ checklist ในการตรวจสอบนะครับฝากคุณ รายการก็ฝากแชร์นิดหนึ่งว่าตรวจสอบอะไรบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้สายแทบไหม้แล้วครับผู้ตรวจสอบอาคาร
อะฮะค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกคนออกจากอาคารหมดแล้วก็ไม่กล้าเข้าที่อาคาร
อืม
นะครับ ทีนี้มันไม่ใช่แค่โครงสร้างเดียวมันมีงานระบบด้วยงานระบบก็คือ ถ้าหลังจากนี้ถ้ายังไม่มีการตรวจสอบก่อนที่จะกลับเข้าไปสู่อาคารเนี่ย
อืม
งานท่องานระบบต่างๆเนี่ย สมมุตินะครับ งานท่อสมมติเราเดินแก๊สเดินท่อ แอล พี จี หุงต้มในห้างสรรพสินค้าเข้าใจใช่ไหมครับว่า แก๊ส แอล พี จี เนี่ยต่อเข้ามาที่ห้องครัวถ้ามันเกิดหลุดหรือว่ารั่วแล้วเราทำหุงต้มหุงอาหารแล้วมันเกิดไฟไหม้ได้ หรือระบบน้ำต่างๆมันก็ต้องตรวจสอบหมดเลยก่อนที่จะเข้าไปในอาคาร ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะตามมาหลังจากแผ่นดินไหวครับนอกจากโครงสร้างที่เราเห็นนะครับงานระบบเนี่ยถือว่ามี ความน่าอันตรายที่จะต้องตรวจสอบก่อนที่จะกลับเข้าไปสู่ในอาคารครับ ครับ
อืมครับแต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นบ้านเอาเอาว่าเอาประเภทก่อนบ้านคนทั่วไปคุณวสวัตติ์บ้านคนทั่วไปที่เป็นบ้านสองชั้นบ้างสามชั้นบ้าง
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเอาเบื้องต้นเอาแบบเราดูด้วยตาดูด้วยด้วยอาจจะต้องไม่ได้มีวิศวะ
ให้ประชาชนอืม ให้ประชา แบบประชาชนที่จะดูเอง อย่างเงี้ยค่ะ
ดูยังไงฮะ ต้องดูอะไรบ้าง
อ่าที่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะบ้านคนนะฮะถ้าเป็นบ้านไม้เนี่ยท่านท่านไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับมันมีเนื่องจากโครงสร้างมันสามารถที่จะให้ตัวได้นะบ้านไม้ท่านท่านไม่ต้องเป็นห่วงเนาะถ้าบ้านปูนเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ใช่วิศวกรโยธาก็สามารถตรวจสอบได้ตัวเองนะครับเดี๋ยวท่านไงเนี่ยทางรายการเนี่ยติดต่อมาทางผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ รายการตรวจสอบทางด้านโยธาดูนะครับแล้วก็ทางสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารเองก็ งานระบบต่างๆก็ยังมีรายการสามารถตรวจสอบได้ตัวเองแต่ว่าถ้าท่านไม่แน่ใจเนี่ยสามารถที่จะโทรมาหาที่สมาคมหรือว่าโทรมาผู้ตรวจสอบอาคารใกล้บ้านได้ดูจาก checklist เนี่ยสามารถที่จะดูได้ตัวได้ตัวเองนะครับนะครับว่ารายการตรวจสอบมีอะไรบ้างที่ที่น่าเป็นห่วงทั้งด้านงานโครงสร้างที่กรมโยธาได้ทำไว้นะครับดูไม่ดูไม่ยากครับ
อืม อ่า ครับครับครับ
นะครับ พวกรอยต่อพวกทั้งผนังทั้งโครงสร้างทั้งเสาต่างๆนะครับ
อ่าคุณคุณวสวัตติ์เอ่อส่งส่งส่งชาร์ตมาด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นเลยไหมฮะจะได้จะได้เห็นด้วยกัน
มีชาร์ตไหมคะ
ได้ครับได้ผมจะอธิบายว่าข้อมูลแต่ละตัวมีอะไรบ้างหรือของกรมโยธาที่ที่ทำไว้ครับ
อ่าโอเคอ่ะนี่ฮะ โอเคเราขึ้นแล้วฮะคุณวสวัตติ์เอ่อ เราต้องตรวจอะไรบ้างฮะตอนนี้
ถ้าถ้าอย่างนี้จะเป็นของสามหน่วยงานก็คือสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารมูลนิธินายช่างไทยแล้วก็สมาคมวิศวกรโครงสร้างไทยนะครับอันนี้ที่ผมทำไว้เนี่ยไอ้ตรงนี้คือ จุดอันตรายถ้าเป็นอาคารสูงนะครับอันนี้คือบริเวณ เขาเรียกว่าบ่อลิฟต์ นะครับก็ต้องเปิดเปิดตัวลิฟต์โดยช่างผู้ชำนาญนะครับโดยไม่ให้ไปเปิดเองนะครับท่านอาจจะตกลงไปในในในบ่อลิฟต์ด้านล่างเนี่ยครับตัวนี้เนื่องจากว่าโครงสร้างเนี่ยมีปัญหา
อืม
น่าจะมีปัญหาทำให้ระบบเครื่องกลในอาคารเนี่ยมีปัญหาไปด้วย นะครับตัว guideline ต่างๆเนี่ย มันจะต้องมีร่องรอยนะครับท่านก็ให้อันนี้ต้องไม่สามารถด้วยดูด้วยตัวเองนะครับต้องให้วิศวกรหรือผู้ตรวจสอบอาคารเข้าไปดูให้ แต่ว่าอันนี้คือบ่อลิฟต์ครับ
อืม
ครับอันนี้รูปบ่อลิฟต์ครับอันนี้ผมพูดถึงงานระบบนะครับ ก็คือบ่อลิฟต์
ครับ
ครับผม แล้วก็ห้อง
อ่า
ห้องเครื่องลิฟต์ข้างบนนะครับของอาคารสูงนะครับมันจะต้องมี การเคลื่อนตัวนะครับก็ดูว่ามันอยู่ใน ในตำแหน่งที่ถูกต้องไหมนะครับก็ควรจะตรวจสอบก่อนเข้าไปในอาคารนะครับลิฟต์อย่าเพิ่งใช้นะครับ
อืม
จนกว่าจะแน่ใจว่า ในในบ่อลิฟต์เนี่ย ไม่มีความเสียหายนะครับไม่มีอะไรหล่นร่วงลงมานะครับนี่อันตรายมากนะครับต้องดูตรงนี้ นะครับ
ครับครับอ่ะ ครับอ่า
ดู
แล้วก็
อันนี้เป็นระบบดับเพลิงครับกับงานระบบท่อต่างๆนะครับก็
ค่ะ อืม
อืม
คือในระบบอาคารสูงเนี่ยมันจะมีระบบดับเพลิงระบบปรับอากาศต่างๆงานท่อต่างๆตัวนี้เนี่ยเวลาอาคารมันมันสั่นไหวแล้วเนี่ยระบบท่อตรงนี้อาจจะหลุดลงไปนะฮะอาจจะเปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนรูปไปนะครับอัน
ค่ะ
อืม
นี้ต้องตรวจสอบ ด้วยสายตานะครับด้วยสายตาก่อนก่อนที่จะทำทดสอบโดยทางเครื่องกลนะครับ ครับ
อืม อ่ะทีมงาน
อันนี้ก็ดูได้นะครับดูได้ตา
มีหลายภาพนะคะ
อย่างที่ผมบอกว่าแก๊สหุงต้มนะครับดูดู ตรงนี้นะครับว่าตั้งแต่จุดที่ท่านติดตั้งถังแก๊สไปเลยไปถึงจุดปลายนะครับมี อาจจะเช็คง่ายๆก็คือ น้ำฟองสบู่นะครับว่าจุดรอยต่อต่างๆเนี่ย มีการรั่วซึมไหมนะครับก่อนที่จะหุงหาอาหารนะฮะก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะเปิดใช้นะครับดูว่ามีถ้ามันมีอุปกรณ์ตรวจเช็ค leak นะครับหรือ แอล พี จี test เนี่ยก็ gas sensor ก็จะดีมากๆนะครับควรจะต่อตรวจตลอดแนวนะครับว่ามี มีแก๊สรั่วไหมก่อนที่จะใช้นะครับเป็นตรงนี้สำคัญนะครับตัว
อืม
สถานีแก๊สจนถึงจุดที่ไปถึงห้องครัวนะครับ ครับอันนี้ก็สำคัญครับงานระบบตรงนี้
ฮะ
ครับ
อ่ะ
อันนี้เป็นแท้งน้ำด้านบนอาคารนะครับบนดาดฟ้าเนี่ย เนื่องจากตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะมันก็จะมีจุดอ่อนไหวนะครับก็ไปดูว่ามันได้รับความเสียหายไหมมีรอยรอยแคกรอยอะไรไหมนะครับอันนี้คือจุดอ่อนไหว ที่จะต้องดูนะฮะอันนี้บนพื้นที่ดาดฟ้าครับ
ครับ อืม
ถ้าบ้านที่ใครมีดาดฟ้าเนาะ
อ่าโอเค
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้คือห้องไฟฟ้านะครับอันนี้คือห้องไฟฟ้าระบบก็คือด้านซ้ายคือห้องตู้ เอ็ม ดี บี นะครับตู้ เอ็ม ดี บี เนี่ยแล้วก็ระบบเดินสายแหลกต่างๆนี่มันเกิดการเคลื่อนตัวต่างๆนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องไหมอันนี้ผมแล้วก็ อันนี้ต้องให้วิศวกรไฟฟ้าเข้าไปดูนะครับเขาก็จะดูแล้วก็ทำรายการตรวจสอบมาให้ดูนะครับอันนี้อาคารตึกสูงนะครับหรืออาคารที่เป็นคอนโดมิเนียมนะครับก็จะมีห้องอย่างนี้อยู่นะครับก็ควรจะให้ช่างไฟฟ้าเข้าไปดูนะครับว่า มันทำงานปกติไหมนะครับอันนี้สำคัญนะครับก่อนที่จะเปิดปิดระบบนะครับ
อืม
ครับ
อืม
อันนี้ cooling tower ครับก็คือเป็นระบบทำความเย็นของอาคารนะครับอาคารขนาดใหญ่หรือ อาคารสำนักงานนะครับมันก็จะมี ฐานรองรับนะครับตัว cooling tower ต่างๆเนี่ย มันเคลื่อนตัวแล้วอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องไหม นะครับอันนี้ต้องตรวจสอบนะครับ อันนี้ต้องตรวจสอบแล้วดูสภาพมันมั่นคงแข็งแรงไหมตัว
อืม
ยางที่รองรับนะครับมันอยู่ในสภาพที่ดีไหมนะครับอยู่บนฐานที่ถูกต้องไหมนะครับโอเคครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น สิ่งที่อาจจะร่วงหล่นได้นะครับก็เป็นทั้งกระจกทั้งเป็น ระบบปรับอากาศคอยร้อนที่อยู่ด้านข้างอาคารมันอาจจะหลุดออกจากโบแล้วต่างๆน็อตต่างๆนะครับมันอาจจะ มีโอกาสที่จะร่วงหล่นได้
อืม
นะครับอันนี้ต้องตรวจสอบโดยรอบอาคารนะครับ
ครับ
ครับผม อ่านะครับอันนี้ก็เป็นสภาพอาคารนะครับที่ที่ผมเคยไปตรวจนะครับหลังจากแผ่นดินไหวนะครับ
อืม
ครับ
โอเคอ่ะอันอันนี้คือคือคืออาคารที่เป็นอาคาร ที่เป็นอาคารขนาดใหญ่เป็นหลัก
ค่ะ
ทีนี้ถามคุณวสวัตติ์ถ้าเป็น
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเป็นบ้านคนนะฮะเป็นบ้านคนสองชั้นอย่างเงี้ยเอ่อหรือว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยตัวตัวเจ้าของห้องเจ้าของบ้านเองเนี่ยเข้าไปอยากให้สังเกตอะไรเป็นสิ่งแรกไหมฮะ
ก่อนที่จะเข้าบ้านดูดูโครงสร้างถ้าเป็นมองเห็นเสานะครับถ้า อ่ามันปกปิดเนี่ยมีรอยร้าวไหมก็คือโครงสร้างหลักก็คือเสาคาน นะครับเสาคานผนังไม่เท่าไหร่นะครับดูเสาดูคาน
อืม
นะครับโครงสร้างหลัก นะครับ
อืมคำว่าดูนี่หมายความว่าถ้าถ้ายังไงถึงต้อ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 งกังวลฮะ
ถ้าถ้ามีรอยแตกนะครับตรงอ่ามันจะเป็นรอยเฉียงนะครับหรือรอยแตกตรงกลางตรงคานนะครับแล้วก็ตรงเสาเนี่ย เป็นรอยถ้ามีความกว้างของ ความกว้างของ รอยแตกเนี่ยเกินสามมิลนะครับเกินสามมิลเนี่ยตอนนี้ น่าเป็นห่วงนะครับจะต้องได้รับการซ่อมแซมนะครับถ้าไม่มั่นใจว่ารอยแตกเนี่ย
อืม
มันเท่าไหร่ก็คือเอา ไม้บรรทัดวัดนะครับว่ามันกี่มิลนะครับ
เออ
ถ้ารอยแตกเกินสามมิลเนี่ยถือว่าถือว่าน่าเป็นห่วงครับ
ครับครับโอเคคุณวสวัตติ์ผมถามนิดนึงกับเคสที่เกิดขึ้นที่อาคารสตง
กรุงเทพ
ที่กรุงเทพที่ถล่มลงมาทั้งอาคารคุณวสวัตติ์คงเห็นข่าวนะฮะ
ค่ะ อืม
คือคือปกติแล้วเนี่ย
ครับผมเห็น
อ่าโอเคคือปกติแล้วปกติอาคารแบบนี้เขาเขาต้องออกแบบมาเพื่อรองรับแผ่นดินไหวไหมหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
แน่นอนครับก็มีกฎกระทรวงที่ออกมารองรับนะครับแต่ว่าผมจริงๆว่าผมพอดีผมขับรถมาต่างจังหวัดยังไม่ได้เห็น ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับยังยังมีแต่คนโทรมาบอกเฉยๆว่าอาจารย์พรุ่งนี้ไปดูพรุ่งนี้สมาคมเองกับท่านอธิบดีกรมโยธาก็จะลงพื้นที่ครับไปดูครับ
เออ อืมอืมอืมแต่แต่ถ้าพูดถึงตึกส่วนใหญ่ในบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยมันมันรองรับแผ่นดินไหวได้ขนาดไหนครับ
จะบอกว่ายังไงล่ะครับมันมันรองรับก็คือคำนวณตามความเร็วลมนะครับจริงๆแล้วในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วเป็นดินอ่อนเนาะ ก็ มีหลายพื้นที่ในประเทศนะฮะไม่ใช่ว่าจุดเสี่ยงทุกจุดนะครับแล้วก็อาคารสูงก็ ตั้งแต่น่าจะปีตั้งแต่ปีห้าสิบต้นมานี่ก็จะมี
อืม
รองรับแผ่นดินไหวได้พอสมควรนะครับแล้วตัวนี้คิดว่าอาคารยังไม่อยู่ในจุดที่สร้างเสร็จใช่ไหมครับเห็น
ค่ะ
ใช่ใช่
เห็นที่เป็นอาคารสตงใช่ไหมครับ มันก็ผมยังไม่รู้ว่าในลักษณะของการทำงานมันถึงขั้นตอนไหนเลยตอบยังไม่ได้ครับจนกว่าจะลงพื้นที่พรุ่งนี้ครับถึงจะรู้ครับ
อืม อืม ค่ะค่ะ
อ๋อ
ก็ประเมินได้ ได้เบื้องต้นประมาณนี้เนาะเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าจุดเนี้ยมัน
อืม
มัน เอ่อ มันน่ากลัวสุด มันอันตรายสุด อย่างเงี้ยค่ะ แล้วดูจากภาพเนี่ยเกิดขึ้นไวมาก อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับใช่ครับใช่ก็เป็นครั้งแรกครั้งแรกของประเทศไทยเลยมาฮะที่เกิดเหตุวิบัติอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่เคยเจอเลย
อืม ค่ะ
ครับ
ครับ
โอเคโอเคอ่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
งั้น
อืม
สุดท้ายแล้วกันนะคะ งั้นหลัง หลังจากนี้ค่ะ เอ่อ เชื่อว่าหลายคนคงจะนอนไม่หลับหรอกคืนนี้
อืม
เอ๊ะ อาจจะต้อง
บางคน
อ่าเบื้องต้นจะต้องแบบปฏิบัติตัวอย่างไรก่อนเลยคะ
อืม
เอาแบบ
เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์ข้อมูลไปให้แล้วกันว่าแนวทางการตรวจสอบทั้งงานระบบทั้งงานโครงสร้างที่สามารถดูได้ตัวเองนะครับแล้วก็ทางสมาคมเองเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีไลน์หรือสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารเองเนี่ยแล้ววันนี้ทางสมาคมกับมูลนิธินายช่างไทยเองเนี่ยจะระดมคนนะครับเพื่อพูดคุยแนวทางเพื่อจะช่วยเหลือประชาชน
สั้นๆค่ะ อืม อืม
นะครับเพื่อให้ความรู้เบื้องต้นก่อนนะครับเราคิดว่าวิศวกรไทยผู้ตรวจสอบอาคารประเทศไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนในยามที่ประเทศชาติต้องการครับผม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้จะระดมคนคุยกันครับ
อืม
โอเคโอเคครับ
ค่ะ
ครับ
เอาวันนี้
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับคุณวสวัตติ์ครับ
ท่านอดีตนายกสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ